JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ใครมีเข็มในโลกการต่อสู้ หนึ่งในสองศพคือเฉินหยวนเฟิงจากนิกายแสงตะวันนั่นเป็นเรื่องปกติท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นเพียงร่างเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจการตายของเขาไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างไรก็ตามหนานเทียนซิงจากนิกายแสงดาราก็ตายที่นี่เช่นกัน ฉากดังกล่าวเป็นสิ่งที่อาจทำให้ใครก็ตามสูดลมหายใจเย็นๆมีกี่คนในเมืองนี้สามารถฆ่าหนานเทียนซิงได้จริงๆพวกเขาทุกคนรู้คำตอบสำหรับคำถามนี้ หากหนานเทียนซิงจัดการได้ง่ายเขาคงถูกจับและประหารชีวิตหลายครั้งโดยพระราชาแห่งอาณาจักรเฉินเพราะเขาแข็งแกร่งและมีประสบการณ์อาณาจักรเฉินจึงไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ดังนั้นเขาจึงเป็นอิสระมาโดยตลอด ถ้าเขามั่นใจขนาดนั้นเขาคงไม่มาเมืองหลวงของอาณาจักรเฉินแบบสบายๆขนาดนี้ได้อย่างไรก็ตามบุคคลที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้เสียชีวิตที่นี่อย่างเงียบๆมันทำให้ทุกคนหวาดกลัวจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดคือแม้ว่าบุคคลสำคัญทั้งหมดจะมารวมตัวกันในเมืองนี้แต่ในบรรดาคนเหล่านี้ผู้ที่มีความสามารถในการฆ่าหนานเทียนซิงคงมีไม่เกินสิบคน ยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่ผู้คนจากนิกายแสงดาราก็รวมอยู่ด้วย ฝูงชนแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งตรวจสอบร่างกายของเฉินหยวนเฟิงในขณะที่อีกกลุ่มตรวจสอบหนานเทียนซิงพวกเขาทั้งหมดมีปัญหาแต่พวกเขาก็ยังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆใบหน้าของหยวนเฟิงดูประหลาดใจด้วยความระมัดระวังเขายังคงถูกจับด้วยความประหลาดใจบาดแผลร้ายแรงในลำคอของเขามีขนาดเล็กมากดาบของเขาอยู่ข้างๆเขาเขาคงจับมันไว้แน่นก่อนจะตายเมื่อถูกตีเขาก็ทิ้งมันไป สัญญาณทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าเขาระมัดระวังอย่างเต็มที่เมื่อถูกโจมตีอย่างไรก็ตามเขายังคงถูกสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขาดูประหลาดใจมากฆาตกรต้องอยู่ในขั้นเทียนหยวนเป็นอย่างน้อย มันเป็นการลอบโจมตี ชายชราจากนิกายแสงตะวันพูดช้าๆว่าผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งเช่นนี้จำเป็นต้องใช้ยาพิษกับหยวนเฟิงผู้ฝึกฝนระดับตี้หยวนพิษดูเหมือนจะมีพิษร้ายแรงมาก ส่วนอาวุธที่ทำให้เกิดบาดแผลนั้นมันควรจะเป็นของมีคมมันควรจะเล็กมากเหมือนเข็ม เขายืนขึ้นในโลกแห่งการต่อสู้นี้ใครกันที่ใช้เข็มพิษเป็นอาวุธของเขา ในเวลาเดียวกันผู้คนจากนิกายแสงตะวันก็เปล่งเสียงคาดเดาของตัวเองออกมาว่ามีบาดแผลจากดาบทั่วร่างกายของหนานเทียนซิงแต่ก็ไม่มีใครทำให้กระดูกของเขาเสียหายเห็นได้ชัดว่าบาดแผลเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะฆ่าชีวิตเขามีบาดแผลมากมายแต่ไม่ถึงแก่ชีวิตสิ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตคือพิษเย็นที่รุนแรงที่เข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านบาดแผลจากเข็มเล็กๆเหล่านั้น บุคคลนี้ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสจากหนานเทียนซิงเช่นกันหลังจากที่เขาฆ่าหนานเทียนซิงแล้วตัวเขาเองก็สูญเสียพลังงานไปเพื่อใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เฉินหยวนเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นและนั่นคงเป็นสาเหตุว่าทำไมเฉินหยวนเฟิงถึงประหลาดใจมาก ในโลกแห่งการต่อสู้ใครกันที่ใช้เข็มพิษเย็นเป็นอาวุธของเขาทั้งสองกลุ่มถามคำถามที่คล้ายกัน จู่ๆมันก็เงียบไป ฝูงชนไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งกับคำตอบของคำถามนี้บางคนก็มองหน้ากันโดยไม่รู้อะไรเลยบางคนแค่มองท้องฟ้าแสดงท่าทีไม่แยแสต่อคนตาย ทันใดนั้นมีคนทำลายความเงียบและถามว่าสองคนนี้มาจากสองนิกายที่แตกต่างกันทำไมพวกเขาถึงตายที่นี่พร้อมๆกันล่ะ คำถามนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ถูกต้องแล้วคนหนึ่งอยู่ที่ระดับที่แปดของระดับเทียนหยวนในขณะที่อีกคนหนึ่งอยู่ที่ระดับที่หกของระดับตี้หยวนในแง่ของการฝึกฝนมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาหนานเทียนซิงจะไม่มีวันแสวงหาเฉินหยวนเฟิงเป็นพันธมิตรนอกจากนี้หนานเทียนซิงยังชอบที่จะอยู่คนเดียวยิ่งกว่านั้นเฉินหยวนเฟิงจะไม่กล้าอยู่กับหนานเทียนซิงเขาคงกลัวว่าจะถูกเล่นจนตายอย่างแน่นอน นั่นทำให้มันแปลกยิ่งขึ้นไปอีกพวกเขาจะตายด้วยกันได้ยังไงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาตายด้วยน้ำมือของคนคนเดียวกัน ใบหน้าของเฉินหยวนเฟิงแปลกมากฉากแปลกประหลาดนี้กระตุ้นให้เกิดคำถามมากเกินไป มันทำให้ทุกคนงุนงง ในโลกแห่งการต่อสู้นี้ดูเหมือนว่าจะมีชายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ใช้เข็มเป็นอาวุธของเขาใครบางคนพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ใครทุกคนก็หันไปมองเขาทันที ชายผู้นั้นมีรูปร่างผอมเตี้ยและมีหนวดเหมือนหนูการถูกจ้องมองโดยผู้ฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมหลายคนเกือบจะทำให้เขาหมดสติไปขาของเขาเริ่มสั่นและตอนนี้เขาไม่สามารถพูดได้สอดคล้องกันด้วยซ้ำผู้ฝึกฝนผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นตระหนักได้ทันทีว่าพวกเขาได้ปล่อยพลังงานอันแข็งแกร่งออกมาผู้ชายที่มีหนวดเหมือนหนูนั้นอ่อนแอดังนั้นเขาจะต้องกลัวอย่างแน่นอนโชคดีที่ความหวาดกลัวของเขาไม่ได้ฆ่าชีวิตเขาไป ดังนั้นผู้ฝึกฝนผู้ยิ่งใหญ่จึงดึงพลังอันแข็งแกร่งของพวกเขากลับมาและถามเขาว่าเจ้าหมายถึงใครผู้ปลูกฝังที่มีชื่อเสียงคนไหนที่ใช้เข็มเป็นอาวุธของเขา มันคือนักบุญไร้ขอบเขตในตำนานหัวหน้าของทะเลสาบไร้ขอบเขตอาวุธของเขาคือเข็มขณะที่สั่นเทาชายผู้มีหนวดเหมือนหนูก็พูดต่อและเข็มของเขาไม่มีรูปร่างและเต็มไปด้วยรูปร่าง นั่นเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่เขาพวกเขาส่ายหัวพร้อมกันปฏิเสธการคาดเดานั้น ดูสิมีเลือดอยู่ที่นี่ตรวจสอบสีของมันแน่นอนว่าไม่ใช่เลือดของเฉินหยวนเฟิงหรือหนานเทียนซิงมันคงเป็นเลือดของฆาตกรข้าแน่ใจ ถ้านักบุญไร้ขอบเขตเป็นผู้กระทำผิดเขาก็ไม่จำเป็นต้องกระอักเลือดออกมาด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาสามารถฆ่าหนานเทียนซิงได้อย่างง่ายดายเฉินหยวนเฟิงไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงด้วยซ้ำเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ ชายชรามีหนวดเคราสีขาวพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังผู้คนต่างพยักหน้าเห็นด้วย นักบุญไร้ขอบเขตผู้ลึกลับมีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจำนวนหนึ่งและอยู่ในระดับที่ไกลเกินกว่าหนานเทียนซิงมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะทะเลาะกันการฆ่าเฉินหยวนเฟิงนั้นง่ายดายราวกับการหายใจอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่เขาจะใช้เข็มแทงเขา อย่างไรก็ตามถ้าไม่ใช่นักบุญไร้ขอบเขตคนนี้แล้วใครล่ะ ที่นี่จู่ๆก็มีคนอุทานออกมามีบาดแผลอื่นๆบนร่างกายของหนานเทียนซิงคนก็ขยับเข้ามาดูใกล้ๆพวกเขาพูดไม่ออกทันที พวกเขาสังเกตร่างกายอย่างระมัดระวังแต่พวกเขายังคงพลาดบาดแผลที่แทบจะมองไม่เห็นไปบ้างบาดแผลลึกลับเหล่านั้นทั้งแคบและยาวดูเหมือนบาดแผลจากเข็ม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย บาดแผลเหล่านี้น่าจะเกิดจากมีดบินที่เล็กมากชายชรายกนิ้วสองนิ้วแล้วพูดว่าข้าคิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ หลังจากได้ข้อสรุปนี้ความสับสนก็เกิดขึ้นกับทุกคนอีกครั้ง ใครในโลกนี้ใช้เข็มและมีดพร้อมกัน ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบหกนักบุญไร้ขอบเขต ขณะที่การสนทนากันไปทั่วจู่ๆก็มีใครบางคนตะโกนด้วยความกลัวคนนั้นก็กระโดดออกไปและเริ่มตัวสั่น มันคืออะไรมีคนรีบถามด้วยความตกใจ ตัวร่างกายกำลังเคลื่อนไหวมันละลายและเน่าเปื่อยใบหน้าของชายคนนั้นซีดเซียวราวกับว่าเขากำลังจะอ้วกเมื่อใดก็ได้ เมื่อได้ยินเขาฝูงชนก็รู้สึกหวาดกลัวพวกเขาหันไปมองทันทีศพทั้งสองเคลื่อนไหวได้จริงๆและพวกเขาก็เน่าเปื่อยด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเมื่อเกิดการเน่าเปื่อยศพก็สั่นและมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างมาก ไม่นานมันก็เล็กลงเรื่อยๆฝูงชนมองหน้ากันพวกเขาทั้งหมดมีสีหน้ามืดมนขณะที่กระแสความเย็นดูเหมือนจะลอยขึ้นมาจากด้านหลังจนถึงศีรษะ เสียงตะโกนดังขึ้นอีกครั้งเมื่อมีคนวิ่งหนีไปผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอกว่าบางคนก็เดินตามเขาไปทันทีทุกคนรวมถึงผู้มีอำนาจในหมู่พวกเขามีใบหน้าซีดเซียวที่แสดงสีหน้าหวาดกลัว มีพิษเย็นแปลกๆอยู่ในโลกจริงๆเหรอใครคือฆาตกรนี่มันน่ากลัวมาก ขณะที่พวกเขายังคงตกตะลึงด้วยความประหลาดใจแต่ก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้งชายผู้มีหนวดเหมือนหนูล้มลงกับพื้นขณะวิ่งหนีไปบนลำคอของเขามีเข็มเงินแวววาวอยู่ จากนั้นเสียงเยือกเย็นก็ดังก้องออกมาไอ้โง่เขลากล้าดียังไงมาหลอกข้าตอนนี้ให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นว่าเข็มของข้ามีรสชาติอย่างไรหากมีชาติหน้าจำไว้เข็มของข้าล้วนเป็นเข็มเงินที่ไม่มีพิษ อย่างไรก็ตามผู้ชายที่มีหนวดเหมือนหนูคนนั้นจะไม่มีโอกาสได้ยินเขาอีกต่อไปเข็มเงินนั่นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ภายในชั่วพริบตามันฆ่าชีวิตผู้ฝึกฝนขั้นต้นตี้หยวนไปในทันที ฝูงชนต่างรู้สึกหวาดกลัว ชายชรามีหนวดเคราสีขาวพูดนักบุญไร้ขอบเขตเหรอในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ทำไมไม่แสดงตัวออกมาล่ะ ภายในหมอกที่มืดมนปรากฏขึ้นเสียงอันเยือกเย็นดังขึ้นข้าไม่ต้องการเข้าไปพัวพันกับการทะเลาะกันระหว่างนิกายของเจ้าในเมื่อพวกเจ้าที่เหลือไม่ได้แปดเปื้อนชื่อของข้าข้าไม่เข้าใจว่าทำไมข้าจะต้องพบเจ้ามันมีแต่จะนำมาซึ่งปัญหามากกว่าผลดีใดๆเป็นการดีกว่าเสมอที่จะไม่พบปะผู้คน เสียงเยือกเย็นค่อยๆจางหายไปและหายไปในสายลมและฝูงชนมองได้แต่หน้ากัน ชายผู้มีหนวดเหมือนหนูคนนั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาคนเหล่านี้แต่เขามาจากตระกูลหลงหนึ่งในแปดตระกูลขุนนางพวกที่มาจากตระกูลหลงโกรธเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรพวกเขายืนเฉยๆไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย ทั้งนักบุญไร้ขอบเขตและสองนิกายใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขากล้ายุ่งด้วย ไม่ต้องพูดถึงการฆ่าหนึ่งในนั้นแม้ว่าเขาจะฆ่าไปหลายคนหรือหลายสิบคนก็ตามพวกเขาก็ต้องยอมรับมันเท่านั้นพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หากพวกเขาพูดอะไรผิดทั้งกลุ่มของพวกเขาก็จะต้องพบกับจุดจบ ขณะที่ฝูงชนจ้องมองกันก็มีการเปิดเผยอีกอย่างเกิดขึ้นในใจของพวกเขา ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดมีความคิดเดียวกัน นักบุญไร้ขอบเขตมาที่เมืองเฉินซิงจริงๆเขาไม่ได้ก้าวเข้าไปในโลกแห่งการต่อสู้มานานแล้วตอนนี้เขาคงมางานประมูลแล้วดูเหมือนว่าการประมูลครั้งนี้จะน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามเราต้องระมัดระวังมากขึ้นในการประมูลถ้าเรายุ่งกับนักบุญไร้ขอบเขตเราอาจต้องเผชิญกับทะเลสาบไร้ขอบเขตทั้งหมดแล้วมันจะหายนะ ทุกคนรวมถึงผู้ที่มาจากนิกายแสงดาราและนิกายแสงตะวันต่างจากไปด้วยจิตใจที่ทุกข์ยาก เย่เซียวถูกซ่อนอยู่ในความมืดเมื่อมองดูคนเหล่านั้นจากไป ในที่สุดเขาก็รู้สึกโล่งใจ อาการบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาไม่สามารถวิ่งหนีไปได้ไกลในขณะนี้เขาอยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งพัน เมตรโดยซ่อนตัวอยู่ในบ้านของชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง มันเป็นสถานการณ์พิเศษดังนั้นเขาจึงต้องควบคุมผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยกำลังด้วยคำพูดไม่กี่คำและตั๋วเงินสองใบทุกอย่างก็ออกมาดีทีเดียว เมื่อเขาถอดผนึกที่เขาสวมไว้ออกพวกเขาก็รู้สึกขอบคุณมากราวกับว่าเย่เซียวเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาเอง ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเห็นเงินจำนวนมหาศาลได้ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาแค่ต้องนั่งเฉยๆและเงินก็เป็นของพวกเขา สิ่งที่เย่เซียวมอบให้พวกเขาจริงๆแล้วคือเงินเพียงเล็กน้อยที่เขาพกติดตัวไปด้วยเพียงสองธนบัตรก็รวมเป็นเงินสองหมื่นตำลึง เงินสองหมื่นตำลึงไม่มีความหมายกับเย่เซียวในปัจจุบันมันมีขนาดเล็กแต่มันหมายถึงความมั่งคั่งมหาศาลสำหรับคนธรรมดา ประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่สามารถมีเงินจำนวนเท่านี้ในชีวิตได้แม้ว่าพวกเขาจะเลิกกินหรือดื่มไปสักระยะก็ตามเพื่อรักษาครอบครัวเงินห้าตำลึงต่อเดือนก็เพียงพอแล้ว หลังจากจัดการกับครอบครัวนั้นแล้วเย่เซียวก็กลืนยาลูกกรยาลูกกรชั้นยอดห้าเม็ดและหยดน้ำอวกาศสิบหยดซึ่งช่วยรักษาเขาได้ในระดับหนึ่งเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมุ่งความสนใจไปที่การรักษาตนเอง เขาต้องทำหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเพราะเขากลัวว่าคนพวกนั้นจะบ้ามากจนต้องค้นหาที่นี่ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเย่เซียวไม่เชื่อว่าจะมีอะไรแน่นอนในโลกนี้อะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพื่อปกปิดร่องรอยของเขาอย่างสมบูรณ์เย่เซียวเปลี่ยนใบหน้าปลอมตัวของเขาอีกครั้งแม้ว่าเขาจะต้องใช้พลังปราณทางจิตวิญญาณมากและทำให้กระบวนการรักษาตัวเองนานขึ้น หลังจากที่เขาทำให้แน่ใจว่าเขาถูกปกปิดไว้อย่างดีซึ่งแม้แต่ใครก็ตามที่พบเขาเขาก็จะไม่เป็นที่รู้จักในที่สุดเขาก็เริ่มมุ่งความสนใจไปที่การรักษาตัวเอง เขาหายไปในจิตใจของเขาจิตใจจิตวิญญาณของเขาไปทั่วร่างกายเพื่อตรวจสอบสถานะของร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเพื่อจะพบว่ามันยุ่งเหยิงมากอวัยวะของเขาถูกย้ายไปยังตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องและกระดูกของเขาหักบาดแผลปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาที่ดีและมีสุขภาพดี สิ่งเดียวที่ดีคือตันเถียนของเขามันถูกทำให้แห้งแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยกระแสพลังปราณสีม่วงด้วยพลังปราณสีม่วงนั้นมันจะง่ายกว่าสำหรับเขาที่จะเริ่มกระบวนการรักษาเขาเริ่มต้นจากปฏิบัติการพลังปราณสีม่วงพลังงานจากยาลูกกรชั้นยอดที่เริ่มระเบิดและพลังงานแห่งชีวิตจากหยดน้ำอวกาศเหล่านั้นเริ่มซ่อมแซมส่วนที่แตกหักของเส้นลมปราณของเขา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ